สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกับหยกอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะหยกก็มีรถครอบครัวนะคะ สภาพสวยๆค่ะ พร้อมส่งมอบนะคะ มาแนะนำกันอีกแล้วนะคะสำหรับคันนี้ค่ะลูกค้า Mitsubishi New Pajero Sport ค่ะ 2.4 GT 2WD นะคะ Elite Edition ค่ะ ตัวรถปี 2023 จดใช้งานปี 2024 นะคะสำหรับราคาวันนี้นะคะ ลูกค้าให้พิเศษเลยนะคะ เพียง 195,000 บาทเท่านั้นค่ะ ตัวรถเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวหยกจะพาไปรับชมพร้อมกันเลยนะคะ ก็สำหรับคันนี้ลูกค้าได้เป็นตัวรถสีขาวนะคะ หลังคาดำนะคะ ตัวโฉม Elite Edition นะคะ ตัวชุดแต่งโรงงานเนาะ ตัวกระจังหน้าเขาจะเป็นสีดำเงานะคะ มาพร้อมกับเป็นตัวโลโก้ Mitsubishi ตรงกลางนะคะ ตัวไฟหน้าก็ได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ LED ค่ะ มาพร้อมกับไฟ Daylight นะคะ แล้วก็ตัวทำความสะอาด ไฟด้านหน้าแบบนี้เลยนะคะ รวมไปถึงมีเซ็นเซอร์นะคะ แจ้งเตือนให้รอบคันเลยนะคะ ในส่วนของตัวยางลูกค้าเป็นยางใหม่เลยนะคะ ปี 2023 ปีเดียวกับตัวรถเนาะ แล้วก็ในส่วนของตัวแม็กนะคะ ขอบ 23 แบบนี้เลยนะคะ ตัวกระจกเขาก็จะมีไฟเลี้ยวอยู่ในตัวนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของตัว กล้องนะคะ ด้านข้างให้แบบนี้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีตัวเซ็นเซอร์นะคะ ด้านข้างให้ด้วยนะคะ ที่จะเปิดนะคะก็จะเป็นในส่วนของโครเมียมค่ะ ตัวนี้มี smart keyless แล้วเรียบร้อยค่ะ แค่มีกุญแจไว้ใกล้ ก็สามารถปิดเปิดได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะคะ ลูกค้าตัวภายในนะคะก็จะเป็นออโต้ไฟฟ้า4บานนะคะ ในส่วนของตัวกระจกเนาะมาพร้อมกับตัว central lock นะคะ ตัวปุ่ม push start มีให้นะคะ แล้วก็มีการลื่นไถลการลื่นสะบัดค่ะ parking sensor รอบคันนะคะ ทางด้านพวงมาลัยเป็น multifunction ค่ะ ตัวนี้ก็เพิ่มเสียงได้ลดเสียงได้ค่ะ รับสายวางสายได้นะคะ แล้วก็สามารถสั่งการได้ด้วยเสียงนะคะ รวมไปถึงมีตัว cruise control นะคะ ปรับความเร็วคงที่เนาะ แล้วก็ตัวpaddle shift นะคะ สับเกียร์เล่นเกียร์ speed เกียร์มีให้นะคะ เรียกได้ว่าออปชั่นครบๆเลยนะคะ ส่วนตัวเรือนไมล์อยู่ที่ 11,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ลูกค้าเรียกได้ว่าสภาพน้องๆป้ายแดงเลยนะคะ ตัวหน้าจอทัชสกรีนเนาะมาพร้อมกับเป็นตัว Navigator ออกศูนย์แบบนี้เลยนะ ตัวเกียร์เขาเป็นออโต้เช่นกันนะคะ ก็จะมีตัวเบรกมือนะคะ แล้วก็มีตัว ช่องสำหรับวางแก้วกาแฟต่างๆนะคะ ก็ให้2ช่องด้วยกันนะคะ คือตัวรถใหม่มากๆเลยนะคะ ลูกค้าน้องๆป้ายแดงเลยก็ว่าได้นะคะ รถบ้านสภาพสวยๆแบบนี้นะคะ ปี 2023 จดใช้งานปี 2024 นะคะ ภายในสะอาดสะอาดนะคะ ลูกค้ามีที่ชาร์จแบตให้สำหรับผู้โดยสารเลยนะคะ มีทั้งแบบ USB แล้วก็แบบตัวหัวปลั๊กไฟบ้านเนาะรวมไปถึงนะคะเขามีเป็นตัวจอกลางให้สำหรับผู้โดยสารด้านหลังอีกด้วยนะคะคันนี้ลูกค้าก็จะได้เป็นรถครอบครัว7ที่นั่งนะคะ ตัว ดอกยางนะคะ พร้อมใช้งานนะคะ แล้วก็สภาพรถคือสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เรียกได้ว่าพร้อมส่งมอบเลยนะคะ ตัวด้านหลังเขามีเซ็นเซอร์ให้4ตัวนะคะ แล้วก็ กล้องมองหลังมีให้นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวรถนะคะ ก็จะเป็น ฝาท้ายไฟฟ้านะคะสำหรับตัวปีใหม่ๆเนาะสำหรับตัว pajero นั่นเองนะคะ แอร์ราวมีให้รอบคันนะคะ ลูกค้าทั้งด้านซ้ายและด้านขวาเลยนะคะ แล้วก็เพดานเกลี้ยงๆไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ ในส่วนของห้องโดยสารได้เป็นรถ7ที่นั่งด้วยกันนะคะสำหรับตัวเบาะ pajero สามารถพับระนาบไปได้เลยนะคะ ลูกค้าเอาไว้ นอนคือสบายเลยนะคะสำหรับตัวอันนี้นะคะ ก็เป็นเครื่อง 2.4 ดีเซลนะคะสำหรับตัว pajero นะคะคันนี้ลูกค้าได้เป็นตัวขับ 2 นะคะ มาพร้อมกับตัว Elite Edition ค่ะ สภาพเบาะคือไม่ยับไม่ช้ำนะคะ ลูกค้าเป็นเบาะหนังนะคะ 7 ที่นั่งเนาะเบาะหนังเดินด้ายสีขาวนะคะ แล้วก็ได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าอีกด้วยนะคะ ทั้งฝั่งคนขับและฝั่งผู้โดยสารนะคะ สภาพเบาะคือใหม่มากๆนะคะ ลูกค้า นี่นะคะก็ สำหรับลูกค้าท่านใดที่หารถครอบครัวนะคะ รถบ้านสภาพสวยๆนะคะ ราคาน่ารักแบบนี้ไว้ใช้งานนะคะ ลูกค้าสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ หรือนัดดูรถหน้างานได้เลยนะคะ โทรสายโดยตรงค่ะไม่ผ่านนายหน้านะคะ โทร 065 ค่ะ 549 5296 ค่ะ กับเซลหยกนะคะ เดี๋ยวหยกจะทิ้งรายละเอียดรถค่ะ ไว้ที่ลิงก์ด้านล่างเนาะลูกค้าสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะหยกต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ